ในพม่าก็กําลังเกิดการสงครามนะครับและสงครามกําลังบานปลายในประเทศไทยก็กําลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในยกมนตรีเช่นกันนะฮะโดยมีฝั่งสาภาพยุโรป18ประเทศเข้ามาทําการแทรกแซงกิจการภายในไม่ว่าจะเป็นตะว,วันออกกลางไม่ว่าจะเป็นบางประเทศอินเดียนะครับและไม่ว่าจะเป็นพมา่ารวมทั้งตอนนี้โปรน้ามาเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศก็มีหลายเรื่องโดยเฉพาะสงครามในตะวันออกกลางฮะที่มีเขาคงว่าจะบานปลายนะครับและก็ประเด็นร้อนๆฮะในฝั่งของเอเชียที่เกี่ยวข้องกับพวกเราโดยตรงเริ่มต้นนะปรากฏว่ารัสเซียก็เริ่มรุกเอเชียนะครับว่าที่ประทับดีอินโดนีเซียคนใหม่ขอปูตินช่วยเหลือพลังงานนิวเคลียร์ส่วนอันวาอิบราฮิมประกาศเตรียมบินเข้า ววลาดิสต็อกนะครับไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานด้ว,ว่าที่ประธานดีอินโดนีเซียคนใหม่นะครับยืนยันเป็นคนร้องขอประธานาธิบดีวาลาดาเมียร์ปูตินให้แดนอินเนาระหว่างการเยือนกรุงมอสโกนะครับเป็นครั้งแรกก่อนหน้าที่นายกรมตรีมาเลเซียอันบาอิบราฮิมเตรียมที่จะบินเข้าพบกับผู้นำรัสเซีย ในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ในขณะที่อิหร่านก็ระดมกําลังจ้องจะล้างแค้นนะครับชาติตะวันตกและพรมเบืองสั่งอพยพสำนักข่าวเ f p นะครับรายงานว่าตะวันออกกลางตึงเครียดอย่างหนักอิหร่านและพันธมิตรเตรียมพร้อมเต็มพิกัด เพื่อทำการตอบโต้การลอบสังหารผู้นําทางการเบอง์ฮามาสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเชื่อว่าเป็นฝีมือของอิสราเอลขณะเดียวกันอเมริกันพันธมิตรของยิวประกาศแผนที่จะส่งเรือรบและเครื่องบินลบไปยังปุิภาคดังกล่าวอธฐบาลตะวันตกหลายชาติเรียกร้องพลเมืองเดินทางออกจากเลบานอนซึ่งเป็นที่มั่นของกลุ่มฮิชบาล็อกและสายการบินหลายแห่งยกเลิกเที่ยวบิน ไปยังเบลุสและก็เชียวิฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนอกจากนี้ก็มีการประกาศนะครของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสาภาพยุโรปให้พลเรือนนะครับถอนตัวออกจากอิสราเอลแล้วก็อิหร่านในทันทีในขณะที่บางกระเทศก็รวมพลกดดันนายกฐมนรีให้ลาออกกองทัพแถลงพร้อมเคียงข้างประชาชน สำนักข่าวเอฟนะครับรายงานนับังการเทศชุมนุมที่จตุรัสกลางกรุงทากาทั่วประเทศเรียกร้องให้ในายกรัฐมนตรีชีคฮาซินาลาออกภายหลังตำรวจปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วงด้วยความรุนแรงทําให้มีคนเสียชีวิตหลายร้อยคนเมื่อเดือนที่แล้วขณะที่กองทัพแถลงยืนยันยืนหยัดเคียงข้างประชาชนนะครับแต่ไม่ชัดเจนว่าจะหนุนม็อบในการก่อการจราจนครั้งนี้หรือไม่ มีกระสันญยญีกําลังเกิดขึ้น,นตำรวจบังกลาเทศก็มีการปะทะนักศึกษาลุกฮือขับไล่นาย,ยกรัมนตรีเสียชีวิตไม่ต่ํากว่า91ศพร,ร,รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศตํารวจบังกลารกรเทศยิงแก๊สนำตา,าและกระสุนเข้าใส่กลุ่มนิสิตนักศึกษาและประชาชนหลายหมื่นคนที่ออกมาชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้นาย,ยกัมนตรีชัยฮาซีนานะกับลาออก โดยเหตุปะทะรุนแรงเกิดขึ้นทําให้มีผู้เสียชีวิตแล้วไม่ต่ํากว่า91ศพในจํานวนผู้เสียชีวิตมีตํารวจรวมอยู่ด้วยอย่างน้อย13รายถือว่าเป็นวันที่บางปราเทศเกิดการนองเลือดสูญเสียจากเหตุการณ์ประท้วงที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่แสงหน้าสิติการเสียชีวิต67รายจากเขตชุมนุมของนักศึกษาที่เรียกร้องให้รัฐยกเลิกโคต้าตำแหน่งราชการเมื่อวันที่19กรกาคม รัฐบาลกรุงทากาได้ประกาศเก์ฟิวทั่วประเทศตั้งแต่วันเวตั้งแต่เวลา18นาฬกาของวันอาทิตย์ที่ผ่านมายาวไปแบบไม่มีกำหนดซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกมาตรการที่ถูกนำมาใช้หลังเกิดเหตุชุมนุมประท้วงเริ่มขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วนอกจากนี้ยังได้ประกาศวันหยุดพิเศษ3วันเริ่มตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะครับในขณะที่ออสเตรเลียล้วก็ยกรับคำเตือนการก่อการร้ายน่าจะ เป็นสู่เป็นไปได้นะครับหลังพบการแพร่กระจายแนวคิดสุดโตกงอฐบาลออรเเวยนะครับปรับเพิ่มมาตรการความปลอดภัยภายในประเทศจากน่าจะเป็นขึ้นสู่ระดับเป็นไปได้หลังพบว่านะครับการแสดงแนวคิดสุดโตรงเพิ่มขึ้นจนทำให้มีโอกาสที่จะมีผู้คิดวางแผนก่อการร้ายเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละห้าสิบภายในระยะเวลา12เดือนข้างหน้า นายกรัฐมนตรีแห่งออสเตรเลียแถลงว่าตนได้ยกระดับการประกาศเตือนการก,ะกะ่อการร้ายคำแนะนำจากหน่วยด้านความมั่นคงแต่ย้ำว่าไม่มีภัยคุกคามเฉพาะหน้าที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับผู้อำนวยการฝ่ายข่าวกรองด้านความมั่นคงของออสเตรเลียนะครับซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองของแดนจิงโจ้ชี้ว่าสถานการณ์ความตึงเครียดตะวันออกกลางโดยเฉพาะสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสที่ปะทุข,ขึ้นในวันที่7ตุลาคมปีที่แล้ว เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทําให้ต้องมีการยกกระดับการเตือนภัยการก่อการร้ายนะครับเพราะว่ามีการสนับสนุนในการก่อเหตุของอิสราเอลทาให้อิหร่านนั้นอาจจะมาก่อการร้ายนะครับในออสเตรเลียนะฮะเพราะว่าออสเตรเลียไปสนับสนุนการทําสงครามนั่นเองในขณะที่เซเลนสกี้ก็อวดโฉมเครื่องบินขับไล่ F16 นะครับฝูงแรกพร้อมใช้งานสู้ศึกกับรัสเซีย ประธานดีโวโรโดมีเซเลนสก,กี้ผู้นําแห่งยูเครนประกาศเมื่อวานที่ผ่านมาว่านักบินกองทัพยูเครนเริ่มนําเครื่องบิน F16 ขึ้นบินปฏิบัติการภารกิจภายในประเทศแล้วนับเป็นคํายืนยันแบบเป็นทางการว่าเครื่องบินรบสัญชาติอเมริกันถูกส่งถึงมือยูเครนแล้วจริงๆขณะที่สงครามกับรัสเซียยืดเยืย้อเข้าสู่เดือนที่29นะครับ้นารผู้นำรัสเซียประกาศข่าวดีในการใช้ F16 ซึ่งเป็นเครื่องบินรบที่โบราณมากนะครับที่ยูเครนร่ำร้องจัตวันตกมานานระหว่างทางพบกับการบินยูเครนที่ฐานทัพแห่งหนึ่งโดยเซเดนสกี้อยู่ระหว่างการนำเครื่องบิน F16 สองลำที่จอดอยู่และมีอีกสองลำนะครับบินอยู่เหนือฐานทัพในขณะที่เขาทำการสปีดหรือทำการปราศัายในขณะที่ กุงโซก็หนาวนะครับทางเกาหลีเหนือก็อวดเครื่องยิงขีปนาวุธรุ่นใหม่นะครับจอดเรียงรายเป็นตับจอประจำการใกล้พรมแดนผู้นำคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือนะครับซึ่งเป็นประธานพิธีส่งมอบเครื่องยิงขีปนาวุธทิ้งตัวทางยุทธวิธีรุ่นใหม่จำนวน250หน่วยซึ่งจะถูกส่งไปประจำการหน่วยงานทหารชายแดนตามรายงานของสื่อ k คซ a เใน วันเสาร์ที่ผ่านมาในขณะที่ทางการของโซชิว่าระบบอาวุธดังกล่าวอาจจะถูกใช้เพื่อคุกคามในส่วนของเกาหลีใต้กี่การนะเคมบริงก็เตือนตะวันตกแล้วก็เตหารานลงมือโจมตีเร็วสุดภายใน24ชั่วโมงถึง48ชั่วโมงข้างหน้าหลังมีรายงานออสซัสนะครับรูปคมจ้างเอเจนต์ IRPG นะครับเอาระเบิดไปวาง สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเอนทน n ีเคมบริงนะครับแจ้งต่อชาติพันธมิตรกลุ่ม G7 ว่าข่าวกรองที่อเมริกาได้รับคาดว่าอิหร่านจะเริ่มเปิดฉากโจมตีเร็วที่สุดในวันจันนี้นะครับหลังถูกโจมตีนะครับจากอิสราเอลแล้วก็มีการรายงานอ้างหน่วยมอสซาดของอิสราเอล แอบจ้างเอเจนต์นะครับกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม (IRPG) เพื่อวางแผนลอบสังหารแต่เตหรานรีบปัดชี้ผู้นำการเมืองฮามาสนะครับตายเพราะหัวรบหนัก7กิโลของมิสไซ์พิสยยัยไกรในขณะที่นายกนะครับฮาซินาก็ประกาศลาออกอย่างฟ้าผ่า ใช้ฮอบินหนีเข้าอินเดียนะครับผู้นํากองทัพบ,บางประเทศประกาศตั้งรัฐบาลฉุกเฉินนะครับประท้วงนับร้อยฮือบุกเข้าทําเนียบสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับกับ uters, รอยเตอร์รายงานว่านายกรัฐมนตรีบังกลาเทศยอมลาออกจากตําแหน่งก่อนเดินทางออกนอกประเทศพร้อมน้องสาวด้วยเฮลิคอปเตอร์ทหารเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่อินเดียหลังผู้ประท้วงต่อต้านเสียชีวิตกว่า300คน กลุ่มผู้ประท้วงนะครับคือบุกเข้าทําเนียบด้านผู้นำกองกำลังบังกลาเทศประกาศจัดตั้งรัฐบาลอย่างฉุกเฉิน BBC News นะครับของอังกฤษรายงานว่านายกร,รัมรีชิกฮาซีนาประกาศลาออกแล้วนะครับพร้อมบินหนีออกนอกประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยมีรายงานว่าเธอกับน้องสาวได้ใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับบินออกไปในเซฟเฮาส์ที่หลบหนีไม่ทราบพิกัดแต่เชื่อกำลังมุ่งหน้าเข้าไปยังอินเดีย รอยเตอร์ uter, อ้างว่านะครับเธอวัย60รอยเตอร์อ้างว่าฮาซินาวัย76ปีเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์พร้อมน้องสาวมุ่งหน้าสู่อินเดียสถานีโทรทัศน์ CNN18 นะครับรายงานว่าฮอร่อนลงจอดที่เมืองอัคระตระนะครับเมืองเอกของรัฐตริปุระซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามพรมแดนบังประเทศในทิศตะวันออก ด้านอันจาซีลาของกาตารายงานว่าประธานคณะเสด็การบังประเทศนักแถลงข่าวการลาออกของฮาซีนาประกาศการจัดรัฐบาลฉุกเฉินขึ้นมาขณะเดีวยวกันฝูงชนจำนวนหลายร้อยคนบุกเข้าไปในทําเนียบนายกกำตรีก่อนหรือทําลายของภายในสถานที่ทั้งกรุงกาธาอยู่ภายใต้มาตรการเคอร์ฟิวและสัญญาณอินเทอร์เน็ตโดนตัด นะครับสื่ออังกฤษรายงานว่ามีคนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า300คนแล้วกัการนะครับวันนี้เราคงเห็นแล้วนะครับว่าสถานในตะวันออกกลางได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนในการทำสงครามโดยเฉพาะให้การสรน, Israel, รานับสนุนฝั่งอิสราเอลอิหร่านแสดงความไม่พอใจและประกาศที่จะทำสงครามครั้งใหญ่เกิดขึ้น สหรัฐอเมริกาและฝั่งสาภาพยุโรปได้ประกาศให้พลเรือนเดินทางออกนอกประเทศทันทีนะครับสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ก็เป็นไปได้วยความตึงเครียดหลังจากที่มีการโจมตีนะครับทำให้เด็กวัยรุ่นนั้นเสียชีวิตไปทั้งหมด12รายเด็กเล็กก็เสียชีวิตร,รวมไปด้วยนะครับและก็ทางอิหร่านเชื่อว่าเป็นฝีมือนะครับของอิสราเอล ในขณะที่อิสราเอลก็ทำการโจมตีสังหารผู้นำฮามาสนะครับไปถึง2คนเลยทีเดียวอีกเหตุการณ์ความรุนแรงนะครับเกิดขึ้นที่บงางประเทศบงางประเทศตอนนี้ปรากฏว่านายรัฐมตรีต้องหนีออกจากประเทศนะครับซึ่งการหนีออกจากประเทศของผู้นําอย่างฉุกเฉินรอบนี้พอเกิดการชุมนุมประท้วงโดยเริ่มต้นความไม่พอใจของกลุ่มนิสิตกศึกษา ที่ชุมนุมประท้วงเมื่อเดือนกอ่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจะรับทหารลูกหลานทหารผ่านศึกเข้าประจำการเป็นข้าราชการนะครับเป็นอันดับต้นๆโดยจะไม่ให้พลเรือนนะครับที่เรียนหนังสือมาเข้าเป็นราชการกอดทําให้เกิดความไม่พอใจสุดท้ายมีคําพิพากษาของศาลว่าการกระทําดังกล่าวนั้นกระทาไม่ได้ปรากฏว่าการชุมนุมรอบนี้ตํารวจปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วง ตายไปรวมกันก็กว่า300คนแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นฝั่งทหารไปยืนข้างม็อบก็เลยส่งผลทำให้ในายกรัฐมนตรีของบางคราเทศชีคฮาซีนาวัย76ปีก็ประกาศลาออกและหลบหนีด้วยฮอนะครับออกจากบางปราเทศมุ่งหน้าสู่อินเดียคุณส่วนสังเกตไหมฮะในระหว่างนี้กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหลายประเทศเอเชียก็เกิด สงครามก็กําลังกระจายตัวอย่างต่อเนื่องในพม่าก,ก็กําลังเกิดการสงครามนะครับและสงครามกําลังบานปลายในประเทศไทยก็กําลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกตรีเช่นกันนะฮะโดยมีฝั่งสาภาพยุโรป18ประเทศเข้ามาทําการแทรกแซงกิจการภายในไม่ว่าจะเป็นตะว,วันออกกลางไม่ว่าจะเป็นบางประเทศอินเดียนะครับและไม่ว่าจะเป็นพมา่ารวมทั้งตอนนี้โผ่หน้ามา เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ำน้อยมีได้เคยมีปริปากเรื่องลำบากครั้งอยู่ในใจทั้งสิน้นสรงปิดทองหลังพระเป็นอาจ,จินมีเคยสิ้น สุขสบายของพระราชาที่สืบสานร,รักษาอ่อยอ ใครจะอา่านได้ลึกถึงเพียงใดท่านทรงงานได้บรรทงเวลาใดไม่มีความทุกใดไม่ทรงรู้